เฮ้ยสงสารเขาหน่อยซ่อมแตก
ไอ้ทิวมึงเรื่องมากคนเดียวนะดูเพื่อนข้างหลังเลยเนี่ยเฮ้ยขึ้นอีกดิ
ดูดิ อีก
ขึ้นอีก มองหน้าเพื่อนเอ้ยมองหน้ารุ่นน้องไปมองหน้ารุ่นน้อง แลบลิ้นแลบลิ้นทิวแลบลิ้นอ่า เอายังไม่ได้บอกให้พอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาเป็นว่าซ้อมก่อนเลยสักห้าหกทีก่อน
ยกขาขึ้นข้างหนึ่ง เอาเร็วเอาเร็วเร็วเร็วท่าหมาฉี่อ่ะ เอาเร็ว เออ
เฮ้ยคือคือคือไอ้ทิวคือ
ยี่สิบครั้ง เริ่ม แลบลิ้นด้วยครับแลบลิ้นด้วยชิมิชิมิแลบลิ้น เอา ผมมีสิทธิ์ตอนนี้ผมใหญ่สุด
เออ สี่ครับสี่ครับ
อ่า คุณแน่จริงคุณเกิดก่อนผมนี่ครับ อ่าจริงป่ะ
เดี๋ยวปีหน้าปีหน้าคือพรุ่งนี้เอง
อ้าว ยี่สิบครั้ง เริ่ม
ดังๆดี
จำไว้นะครับนี่เอกเราถ้าซ่อมแบบใหม่นะ จำไว้เลยแบบเก่ามันดูป่าเถื่อนนะครับทารุณ เนี่ยน่ารักสุดๆแล้วนะครับ ดูพี่ทิวดิแต่หน้าโหดอะดู น่ารักไปเลยอะ
พี่ทิว ย่อย่อหน่อยพี่ทิว ผมอยากยี่สิบมึงนับได้สิบเอง
อะไร
มึงได้
ขอยี่สิบ
มึงได้สิบ
ไอ้เท่าไหร่
เอา ขาดเหลือเลยสี่ร้อยแปดสิบอะ
เยอะนะ
เหลือสี่ร้อยแปดสิบอะเอาเท่าไหร่ก่อน
ขอสองที สองครั้ง ครั้งละนาทีอ่ะ ได้ป่ะ พี่สิทธิ์เลือกป่ะพี่สิทธิ์เลือกด้วยครับสิบครั้ง สิบครั้ง
รุ่นน้องรุ่นปล่อยรุ่นพี่เขาคุยกันเองละ
เริ่ม
ปล่อยรุ่นพี่เขาคุยกัน พี่คุยกันเองนะ
ไอ้พี่ย่อหน่อยดิ